นั่งยาวๆให้เห็น เห็นทุกข์หรือเป็นทุกข์นะลอง เห็นทุกข์หรือเป็นทุกข์ ถ้าเห็นทุกข์แล้วมันไม่ทุกข์ ถ้าเป็นทุกข์มันไม่เห็นทุกข์แค่นั้นเอง เห็นทุกข์ก็คือเห็นความที่มันเปลี่ยนแปลงทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้บีบคั้น ตามสภาวะธรรมชาติล้วนๆนะ เห็นอาการปวดที่เกิดขึ้นแล้วก็คลายตัวลง แล้วก็ปวดขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ย เห็นอาการที่จิตฟุ้งแล้วก็คลายตัวลงแล้วก็ฟุ้งขึ้นมาใหม่ เห็นอาการสงบที่เกิดขึ้นแล้วก็คลายตัวลง เปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่อย่างนี้ ถ้ามันได้เห็นอย่างนี้อยู่บ่อยๆบ่อยๆมันจะเข้าใจเองว่านี่คือกฎของธรรมชาติ นะไม่มีใครหน้าไหนมาบัญญัติได้งั้น ไม่มีใครสร้างขึ้นมาได้ มีแต่กฎธรรมชาติที่กำลังทำงานอยู่โดยปกติ นี่ถ้าเราเข้าถึงกฎธรรมชาติพวกนี้แล้วเนี่ย นะมันมันง่ายขึ้นนะ มันง่ายขึ้นสำหรับการดำเนินชีวิต จิตที่เคยยึดถือ แบกความรู้สึกว่ามีอัตตาไว้เนี่ยมันจะคลายตัวลง แม้กระทั่งเรื่องอื่นๆด้วยเช่นเรื่องกรรมอย่างเงี้ย นะ แต่ไปทำผิดอะไรต่อคนคนหนึ่งไว้คนนั้นสักวันหนึ่งก็จะตามมา ทวงหนี้กรรมอย่างนี้เป็นต้น นะ ในกรรมในลักษณะนี้เป็นกรรมในลักษณะที่เป็นอัตตาตัวตน มีเรามีเขา เราไปทำร้ายเขาเขาก็กลับมาทำร้ายเรา แต่ถ้าเกิดว่า เราเข้าใจถึงกฎเกณฑ์ธรรมชาติ มันจะรู้ได้เลยว่าไม่มีใครมาทำร้ายใครได้ทั้งนั้นนะ นะ มันมีแต่สภาวะที่มันเปลี่ยนแปลงอยู่ของมันอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ถ้าจิตมันไปติดสมมติขึ้นมา มันก็คิดว่าเป็นเพราะกรรมของเรา เป็นเพราะกรรมของเขาอะไร จริงๆแล้วไม่มีกรรมของใคร มีแต่กรรมและผลแห่งกรรมที่กำลังทำงานอยู่โดยธรรมชาติอย่างนั้น นะเปลี่ยนแปลงเกิดดับอยู่ตลอดเวลา ในการที่ เรามาย้อนกลับมาดูภายใน น้อมเข้ามาดูภายในตัวเองอยู่บ่อยๆบ่อยๆจะเข้าใจ ชัดขึ้นมา ไม่มีใครเลยมีแต่รูปนามที่กำลังเกิดดับอยู่ ไม่วุ่นวายเลย เพราะมันวุ่นวายของมันอยู่โดยธรรมชาติอยู่แล้ว รูปนามเนี่ยนะ ดูตัวเองบ่อยๆบ่อยๆอย่างเงี้ยต่อเนื่องไปตลอดทั้งวันทั้งคืน นะ เรื่องอื่นเป็นเรื่องที่ นำมาสมมติขึ้นมาทั้งนั้นนะ เรื่องวินัยเรื่องศีล นะเรื่องโลกโลกทั้งหลายเนี่ยทำมาหากินอะไร นะเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ ตรงนี้เป็นเรื่องที่มันสมมติกันขึ้นมาทั้งนั้น แล้วก็ติดอยู่กับสมมติพวกนั้นนะ นะศาสนาการเมืองอะไรพวกนี้เรื่องสมมติทั้งหมด ของจริงคืออะไรนี่ไงกฎเกณฑ์ของไตรลักษณ์ที่กำลังทำงานอยู่นี่ นะปรมัตถสัจจะ นะ ความจริงแท้ๆนี่กำลังปรากฏให้เห็นอยู่ตลอดเวลานะ หรือถ้าพูดในมุมที่ โลกพอจะรับรู้ได้ง่ายกว่านั้นก็คือ โลกธรรมแปดอย่างนะ ได้ลาภเสื่อมลาภได้ยศเสื่อมยศ สรรเสริญนินทาสุขทุกข์ พระเจ้าตรัสว่า อันนี้คือสิ่งที่ มันเปลี่ยนแปลงมันอยู่ตลอดเวลา ถ้าได้ก็แปลว่าต้องเสีย ถ้าไม่ได้ก็ไม่มีอะไรต้องเสียแค่นั้นเอง ถ้าสุขก็แปลว่าเดี๋ยวมันก็ต้องทุกข์ถ้าไม่มีเรื่องที่จะสุขมันก็ไม่มีเรื่องที่ต้องมานั่งทุกข์นั่น ถ้ามีคนมาสรรเสริญก็แปลว่าสักวันหนึ่งก็ต้องมีคนมานินทา เพราะฉะนั้นเราจะเห็นอาการพวกนี้อยู่บ่อยๆอาการของโลกธรรมนี่มันหมุนไปตามกระแสของโลกนะ ถ้าเราเข้าใจมันขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็เลิกวุ่นวาย ใครจะพูดยังไงก็เรื่องของเขาไม่ยุ่ง จะได้จะเสียอะไรมันก็ไม่ยุ่งนี่นะ ที่มันยุ่งเพราะว่าไปยึดถือเอาไว้ ว่ามีเรามีเขาที่เป็นอย่างนั้น มันจะหลงโลกนะเราดำเนินชีวิตอยู่อย่างไม่หลงโลกได้ นะ เราไปดูคนดีก็ยึดถือความดีของตัวเอง ยศตำแหน่งก็ทำให้ยึดถือว่าฉันใหญ่ฉันเก่งอะไรเงี้ย มันทำให้แบกให้ยึดมาก เพราะฉะนั้นคนที่มีอะไรมากๆ พอวันหนึ่งมันสูญเสียไป จะมีความรู้สึกว่า ทุกข์มากกว่าคนอื่นเขา นะแต่คนที่ไม่ค่อยมีอะไรเนี่ย มันไม่มีอะไรจะต้องเสียมากนัก มันเลยไม่ค่อยจะทุกข์ นะ นั้นถ้าเราหมั่นสำรวจตรวจสอบตัวเองงี้แล้วมันไม่วุ่นวายเลย นะ แค่กายและใจสองอย่างนี้ก็ทุกข์จะแย่อยู่แล้ว นะ ดูตัวเองนี่ แค่นี้ก็ทุกข์จะตายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงอย่างอื่นนะ จะยึดถือว่ามีกูมีกูขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ทุกข์เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวกูของกูเนี่ย นะ แล้วมันก็ไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลานะมันก็ปลอมตัวขึ้นมาแวบหนึ่งคลายไป ปลอมตัวขึ้นมาจากความว่างนั่นแหละ มันว่างมันอยู่แล้วเพียงแต่เราไปหาอะไรไปเติมไม่ยุ่งยากไอ้สิ่งที่เติมก็ไม่ได้มีอยู่จริงอีกต่างหาก นะเพียงแต่ไปสมมติมันขึ้นมาแค่นั้นเอง ฉันดีฉันเก่งฉันแน่ นะฉันเป็นโน่นฉันเป็นนี่อะไรเยอะแยะไปหมด เป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูก นะเรื่องสมมติทั้งหมด นี่พูดอย่างนี้มันเข้าใจยากนะยกเว้นว่าเราเข้าเห็นความ เปลี่ยนแปลงเกิดดับของมันความที่มันไม่คงทนถาวรความที่มันบังคับบัญชาอะไร ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของใครเนี่ย ถ้าเราไม่เห็นสิ่งเหล่านี้ที่เรียกว่ากฎไตรลักษณ์เนี่ยนะ บอกได้เลยว่ามันก็ยังจะยึดอยู่อย่างนั้นเนี่ยให้นั่งคิดให้หัวแตก นะ อันนี้คำว่าไม่เที่ยงในพุทธศาสนาไม่ได้แปลว่า แก่แล้วก็ป่วยป่วยแล้วก็ตายนะไอ้นั่นมันไม่เที่ยงแบบ เด็กๆนะไม่เที่ยงของแท้คืออะไร คือการที่น้อมกลับเข้ามาเห็นภายในแล้วเราก็จะเห็นอาการที่ไม่เที่ยงเนี้ยที่กำลังปรากฏอยู่ อ่ะสวดมนต์